ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ 8 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง ความเห็นอกเห็นใจ ความปรารถนาที่แรงกล้าที่จะขจัดความเจ็บปวดออกไป และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สดุดีบทที่ 86 ข้อที่ 15 ข้าแต่องค์เจ้านาย แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งพระกรุณาและพระคุณ กริ้วช้าและอุดมด้วยความรัก มั่นคงและความซื่อสัตย์ พี่น้องคะ จงสังเกตว่า พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่า พระเจ้าทรงมีความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งก็คงจะยอดเยี่ยม ถ้าเป็นเช่นกัน แต่กล่าวว่า พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความเห็นอกเห็นใจ ความเห็นอกเห็นใจคืออะไร ความเห็นอกเห็นใจ หมายถึงการรับรู้ หรือตระหนักถึงความทุกข์ของผู้อื่น ด้วยความปรารถนาที่จะบรรเทาความทุกข์นั้น นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากความเห็นใจ การเห็นใจบางคน หมายถึงการระบุตัวตนกับบางคน ในความทุกข์ทรมาน หรือความเจ็บปวดของเขา นั่นไม่ได้หมายความว่า การเห็นใจจะทำ หรือสามารถทำสิ่งใด เกี่ยวกับความทุกข์ทรมานของบุคคลนั้นได้ ความเห็นอกเห็นใจ มันแตกต่างจากความเมตตา ซึ่งก็คือความอดทนที่แสดงต่อผู้กระทำความผิด หรือคนที่คุณมีสิทธิ์ หรืออำนาจที่จะลงโทษ แต่ความเห็นอกเห็นใจ มีความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะขจัดความเจ็บปวดออกไป ถ้าปราศจากความปรารถนาที่จะขจัดความทุกข์ออกไป ก็ไม่ใช่ความเห็นอกเห็นใจ ดังนั้น เมื่อพระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความเห็นอกเห็นใจ นั่นหมายความว่า พระองค์ทรงมองดูคุณ และตระหนักดีว่า คุณอาจกำลังเผชิญอะไรอยู่ ด้วยความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้น ฮาเลลูยา พระคัมภีร์กล่าวว่าเรามีมหาปุโรหิตที่รู้สึกถึงความอ่อนแอของเรา ฮีบรูบทที่ 4 ข้อที่ 15 สดุดีบทที่ 145 ข้อที่ 8 กล่าวว่า พระยาเวห์ทรงมีพระคุณและทรงพระกรุณา กลิ้วช้าและทรงมีความรักมั่นคงอย่างอุดม พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความเห็นอกเห็นใจ พระองค์ไม่เคยโกรธคุณ แต่พระองค์ทรงถูกกระตุ้นอยู่เสมอ ด้วยความปรารถนาที่จะอวยพรคุณ ช่วยเหลือคุณ และเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของคุณ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาผู้ทรงพระคุณ เปี่ยมด้วยความเห็นอกเห็นใจ เปี่ยมด้วยความเมตตาและความจริง ขอบพระคุณสำหรับความเห็นอกเห็นใจของพระองค์ที่ไม่มีขอบเขต และข้าพระองค์กตัญญูต่อความรัก และความห่วงใยที่มั่นคงของพระองค์ ความเห็นอกเห็นใจเดียวกันนั้น จุดประกายในตัวข้าพระองค์ เพื่อให้รับรู้ถึงความทุกข์ของผู้อื่น ข้าพระองค์ถูกกระตุ้นด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะบรรเทาความเจ็บปวดของพวกเขา และสร้างความแตกต่างเชิงบวกในชีวิตของพวกเขา ผ่านทางพระคำและโดยพระวิญญาณของพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความเห็นอกเห็นใจ พระองค์ไม่เคยโกรธคุณ แต่พระองค์ทรงถูกกระตุ้นอยู่เสมอ ด้วยความปรารถนาที่จะอวยพรคุณ ช่วยเหลือคุณ และเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของคุณค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์